โอ้ น้องวินอร่อยกะ ติมกะ โอ้น้องวิน ให้แม่ให้แม่ ให้แม่เอาออกให้ไหม บีบนี้อู้ อ้าวเอาเร็วเร็วเร็ว ติมวอ แพดเดิลป๊อป อะไรช็อกฟุตตี้พาวเวอร์อู้อร่อยมาก อร่อยกะวิน อร่อยมากเลยครับ
ไป
รถไถมากะ
มา
รถไถไอ้ฟุกกะ
ใด
ได้อ่ะ ไอติมมีเม็ดอะไรนะลูกติมมีเม็ดอะไรอยู่ข้างในน่ะ เนี่ยลูกอะไรอยู่ข้างในอ่ะเป็นสตรอเบอรี่มั้งสตรอเบอรี่ส้ม ให้แม่กินไหมวิน ให้แม่กินไหมครับให้แม่กินบ้างไหม
ดู
ไหน ตูนกะ
ดู
ไปให้พ่อกินบ้างปะแบ่งพ่อกินบ้าง
ดูหน่อย
อ่าตูนหน่อยไปลองลองลอง อ๊บ ตูนแม่เปิดให้เนาะ แม่ปิดเอาวินปิดประตูก่อนครับปิดประตูให้แม่ก่อน ปิดประตูให้แม่ก่อนครับ ปิดตู้ก่อนครับ
ดูอะไรอ่ะ
อ่ามามาตูได้กะ อ่าเดี๋ยวแม่ช่วยเอาวิน เอายูยูยูดันเลยดันเลย โอ้ อร่อยมากกะ โอ้ดัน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 โอ้ โอ้ย หนักหนักนะได้เลย ติมด้วยกะ แบ่งให้ลุ่มกินพ่อกินมั่งเหรอ มาวิน ให้พ่อกินมั่งไหม
เอา
เรียกลุ่มเหรอ พ่อตูน นี่ตูนนี่แม่ให้ น้องวิน ตูนนี่ครับอ่าให้ให้ว้าพ่อไปแล้ว เรียกพ่อเหรอพ่อตูน ตูนให้วินมั่งครับ
ดูหน่อยอ่ะ
เห็นตูนยัง
ฮั่นฮั่น
โหโห
เดี๋ยวพังนะ เอาตูนมาลูก
แม่
ไหนไหน นั่นน่ะพ่อน้องวินมีติมด้วย
อ๋อ
แม่
มือหนึ่งถือตูนมือหนึ่งถือติมเอา
ไป ไหนดูตูนไหนนอกกะ
หวาน
อู้รถวินเยอะเนาะ
รถเยอะ
แบ่งให้คอปเตอร์คันหนึ่งไหม ให้คอปเตอร์คันหนึ่งเหรอ
แล้ว
เอา ดูตูนนอกนี่กะ อ่าไปไปเดี๋ยวแม่เปิดให้เนาะ แม่เปิดให้น้องวินเนาะ ไอติมหมดแล้วกะ แม่กินมั่งไหม วินมานี่มาวิน แม่เปิดให้เนาะตกนะ เออแม่เปิดให้วินขึ้นดู อู้ รถดำ ตกนะตกนะ หืม โอ้ อร่อยมากมาแม่แกะให้มา เอาเอาเร็วเร็วเร็ววินเอาเอา เนี่ยบีบเนี้ย เอาช้อนไหมแม่เอาให้ เอาช้อนกะ ช้อนเหรอ เอาช้อนตักนะเดี๋ยวแม่เอาให้นะ ป่ะป่ะ ช้อนตัก ช้อนตักเนาะ ช้อนนี้ แม่เอาให้ นี่ไงช้อนวินอ่ะ อ่ะ อ้าว อู้ช้อนวินอ่ะ ช้อนนี้ ตักกินนะ ขึ้นดีๆลูกขึ้นดีๆนะระวังตกนะ เธอไปไหนครับร้อนเธอไปนู้น นู้นน่ะ เธอไปเธอไปร้อน ตกนะ เออนั่งนั้นเลยลูกเย็นดี แม่หมุนตูนให้เนาะ นั่งดีๆลูกตกนะ นั่งดีๆเธอไป เธอไปอีก ตกนะนั่งดีๆ นี่ดูตูนด้วยตูนอะไรนี่ อู้ รถ วินอะไรกะ วิน แม่กินน้ำมั่งเหรอ แม่กินมั่งน้องวินให้แม่กินไหมครับ ตักได้ แม่ให้ นี่นี่บีบนี้น้องวินตักกินตรงนี้ลูก อ้าวเอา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  เสื้อสีส้มเปื้อนหมดแล้ว แม่ซักให้เนาะ จื้อติมจื้อติม โอ้ให้แม่กินมั่งกาวิน ให้พี่โมเดลกินไหม ไม่ให้กา เอา กินเองอะ ยิ้มหวาน อร่อยกะ แบ่งแม่กินมั่งวิน มาให้แม่กินมั่ง มา อืมอร่อยมาก ขอบคุณครับ โอ้ วินยิ้มหวานให้แม่หน่อยลูก
มวย
ไม่มีมวยวันนี้ไม่มีมวยลูกว่าต้องวันเสาร์ วันเสาร์เสาร์อาทิตย์เนาะมีมวยอ่ะเนาะ
ดาว ดาว
เจ้า น้องวินยิ้มหวานหน่อยลูก ยิ้มหวานให้แม่หน่อยครับ อู้หกหมดแล้วอ่ะ
เว
เป๊ะอ่ะเปียกอ่ะ
เอ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอาบน้ำเนาะ
เอ
อาบน้ำเลยเนาะ อู้ลำกะ ลอยกะ เหลือไว้ให้พี่โมเดลกินมั่งเนาะ
เอา
ให้โมเดลกินมั่งกะ
เ
เดี๋ยวไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
แรง
ไปโรงเรียนกะ อันนั้นน่ะนั่นน่ะที่เหลือนั่นน่ะเอาไปใส่ตู้เย็นให้แบ่งให้โมเดลกินมั่ง เอาไหม
เอา
เอา ซื้อให้โมเดลใหม่กะ เนาะ อู้
เอาเลย
หมดแล้วกะ
ดื้อไหมอ่ะ
หมดแล้วกะ
ดื้อไหม
เขาปิดร้านแล้ว
ดื้อไหมอ่ะ
อ่า พอแล้วลูกพอแล้ว
ดื้อ ไหมอ่ะ
น้องวินไม่สบายนะแม่ให้กินอันนึงแล้วอ่ะ ยิ้มหวานก่อน
ไหม
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ดื้อไหม
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
ดื้อไหม
<laughs>
อ่ะ
หัวเราะดังๆ